พอรัฐพอปิตานะครับ
นี่
อาถัดไปนะครับขอเชิญพ่อนานศรีอินทยานะครับ
พี่น้อง พี่น้องพะเยา
พ่อจันอภิมุกตาเรียนเชิญครับ
นี่กำลังทำพิธีอยู่นะครับ อยู่ในป่าสุสานของ บ้านร่องบัวลอย อันนี้มาจากลำปางแล้วก็พะเยา
อาถัดไปนะครับขอเชิญแม่เพลินจะทำครับประธานแม่บ้านบ้านร่องบัวลอย
ประธานนะครับ
พ่อกำนันท่านนายกท่านผู้ใหญ่
น่าจะได้ ประธาน
ท่านสมาชิกท่านอาวุโส
ก็เลยตั้ง
ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนครับผม ขอบคุณท่านสท วิทูลเผ่าปินตา โฆษกพิธีกรบ้านร่องบัวลอย ก็ได้เกียรติกับผมเสน่ห์ปลายหางบ้านร่องเบอร์ กับได้มา สานต่อ
ไปอย่างไปเหรอ
เกี่ยวกับ
ปีตัวแท้ๆยังไปเหรอ
พิธี งานศพกับพ่อแก้วเดชบุญ ได้มากึ่งกลางแล้วครับ ได้ทำพิธีถ่ายรูปภาพผ้าบังสุกุลต่างๆลงไปเรียบร้อยเพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญกุศล คือกับพ่อแก้วเดชบุญตอนนี้ก็ขอเมตตา คนหนุ่มคนกำเจ้าหน้าที่ปรบมีกำลังนื้อ จะได้อัญเชิญสรีระร่าง พ่อแก้วเดชบุญลงจากปราสาทวิมานคำ ขึ้นสู่เมรุขึ้นสู่เชิงตะกอนเป็นลำดับต่อไป ก็โตบอกไฟพวกนั้นเลย จากนั้นก็จะได้ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนานะครับจะได้พิธีทอดผ้าไตร บังสุกุลนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับทอดเพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญกุศล คือครับที่พ่อแก้วเดชบุญนะครับ สิริอายุได้เจ็ดสิบห้าปีแล้ว พ่อแก้วก็ได้ห่วมกินห่วมตานห่วมพัฒนาสร้างบ้านแบ่งเมือง กับเลี้ยงดูกุลบุตรกุลธิดาเป็นคนดีมีคุณภาพแต่เนี่ยไปแต่งตัวของไทยของมัน แต่ทางท่านได้พลัดพรากจากไปในคราวครั้งนี้ ครับผมเสน่ห์ปลายหางนามโฆษกพิธีกรทีมงาน ของล้าน พ่อสลาเชิดสีเป้ง ปราสาททองร่องบัวลอยหนึ่ง ได้รับไว้วางใจ จากเจ้าภาพร่วมแต่งปราสาทวิมานคำรองรับสรีระ ร่างของพ่อเอาไว้ให้สมเกียรติสมหน้าสมตา แต่ละนะครับตรงนี้ดูหน้าดูตาเออญาติพี่น้องถึงใหญ่ถึงน้อย บรรพชนของเฮาเนาะ ดูหน้าดูตาวาระสุดท้าย ครับก็มีเห็นแล้วครับไปต้องหาเติ้หมดประเทศไทยหาใดก็ได้เห็นแล้วครับ ต่อบังเกิดเก้า อนิจจาพ่อจากไป ไม่กลับ สุดจะหักห้ามน้ำตาไว้ไม่ไหวโอ้พ่อจ๋ามาจากพรากลูกไปจ๋ามาลาลูกไปลับคงไม่กลับคืนมาคราหวั่นไหว คิดถึงพ่อพ่อจ๋ามาจากไกลต่อนนี้ไปไม่มีพ่อเหมือนดังเคย ถึงมีเงินหมื่นแสนไม่แม้นพ่อสุดยากแท้หาได้ที่ไหนเอ่ย พ่อไปแล้วไปลับไม่กลับเลยอยากจะเอ่ยเรียกพ่อให้กลับมานายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสิริเวียงชัยขอกราบเรียนเชิญครับผม ชุดที่สามทางเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติกราบเรียนเชิญพ่อหลวงธีรศักดิ์ ดอนชัย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามบ้านศรีเวียงขอกราบเรียนเชิญครับผม ชุดที่สี่ทางเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติกราบเรียนเชิญพ่อหลวงพันศักดิ์ชัยเมธาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองบ้านล่องบัวลอยขอกราบเรียนเชิญครับผม ชุดที่ห้าทางเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติกราบเรียนเชิญพ่อหลวงพรดอนศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสองบ้านใหม่โพงามขอกราบเรียนเชิญครับผม ชุดที่หกทางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติกราบเรียนเชิญพ่อหลวงพิภพ ขัตติยะกับเลขานุการนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสิริเวียงชัยขอกราบเรียนเชิญครับผม กับรอบแรกจำนวนหกท่านต่อไปรอบที่สอง ทางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติกราบเรียนเชิญพ่อหลวงเพิ่มพูนชัยชมพู ที่ปรึกษา นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสิริเวียงชัยจากจังหวัดลำปางขอกราบเรียนเชิญครับผม ชุดที่สามทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญพ่อเงินเดชะบุญคณะญาติจากจังหวัดพะเยาขอกราบเรียนเชิญครับผม ชุดที่สี่ทางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติกราบเรียนเชิญท่านร้อยตำรวจตรีประพจน์ วงชัยขอกราบเรียนเชิญครับผม ชุดที่ห้าทางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติกราบเรียนเชิญอาจารย์กีร วัฒน์ท้าวคำแสน ประธานชมรมผู้สูงอายุ หมู่สองขอกราบเรียนเชิญครับผม และชุดที่หก ทางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติกราบเรียนเชิญคุณพ่อดวงดีศรีใจ ประธานชมรมผู้สูงอายุหมู่ที่สิบสองขอกราบเรียนเชิญครับผม
หมดแล้วค่ะคือความสอง สองชุด หกสิบดีกะ ก็ว่าแปดสิบ แปดสิบครับ แปดสิบ
ครับ กราบขอบคุณตัวแทนพี่น้องท่านผู้มีเกียรติจำนวนสิบสองท่าน
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปัสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปัสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปัสโมสุโข อายัญจะโกทักขินาทินาสังฆเมสุปฏิทิตาธิการตังหิตายสัทธานาโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจันทยังนิทัสสิโตเวตานาพุทธากตาอุราระพลัญญาภิกขุนัมมนุปรินาหุเหหิปุญญาปสุตังอนัปปกันติ
กราบโมทนาสาธุ เจ้าภาพได้โปรยทานโดยนะครับมีรางวัลด้วยเนอร์ครับแจ้งพลับ ได้รางวัลใหญ่
ทำเพ่เพิ่นก็แจกดอกไม้ล่ะ
มารับรางวัลกับเจ้าภาพ
หยิบคนเดียวเนาะ
บอกประสงค์จะเอาไปก็มามอบให้มือพบก็ได้นะครับ
แต่ละตีมันเหมือนกันทุกเตีย
รางวัลเนาะเดี๋ยวจะได้ไปช่วยผู้ยากไร้ต่อไป เอาสลาบอกไฟที่บอกไฟข้อหกอยู่นู่นตังแล้วห้อยเล่งดูได้ก็ได้กันฝนได้หมดเนาะ โอ้บอกไฟชุดใหญ่ กันน้ำกันฝนได้สบายมาก
ก็จุดสนวนเพลิงไปแล้วครับ
กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมาสัตตเมธรรมากุศลายสมิงสมาเย วัจจลังกุศลังจิตตังโอปันนังโหติโสมานัสสะหะคตังยานังตังปะตังโลปะลัง สัทธารามะนังวาคันธารามะนังวารัสสารามะนังวา ภาลามะนังวาธรรมารัม วายังยังวาปานันละปัตตังสมิงสมาเย โหตินาวิเกโปโหติเยวาปนา สมาเยอันเยปิอภิปติจัสสมุปปนาอโร ธรรมาอิเมธรรมากุศลาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอติปติปัจจโยอนันตระปัจจโยสัมมานังปัจจโยสหัสสะปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยโอปเน ปัจจโยปุเรสาตปัจจโยปัจฉาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยธนาปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยจโย วิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิปัตตปัจจโยอวิปัตตปัจจโยอายัญจะโขทักขินัง โสปฏิทิตาทิคาระตังหิตายะสัทธานาโสอุปกัมปติโสยติธัมโม นิทัสสิโตเปตนะปุณาจักตาอุลาลาภลัญจะภิกขุนังมนุปะทินังตุมเห ปัสสุตังอนัปปกันติ
เอาละเอาละผมจะ เอาเลยเอาเลย
โมทนาสาธุมาแล้วครับเทพเทวดาจากหมื่นโลกจักรวาล นำเอาไฟทิพย์ มาจุดสรีระธาตุ พ่อแก้วเดชบุญสลายล่า
สวัสดีครับ
กลับสู่ดั้งเดิม ครับจะได้ฟังปิ๊กกันเนอร์ครับยังมีกองทุนตกข้างในแห่งปึ๊กหนึ่งครับ ครับตัวแทนครับขอตัวแทนมารับนะครับชมรมแม่บ้านครับแม่บ้าน แม่บ้านหมู่สองแม่บ้านหมู่ที่สิบสองรับทุนตัวนะครับ โอ้โห ครับอลังการงานสร้าง งานสร้างทองร่องบัวลอยหนึ่งเจลา เจลาเออ หรือเป็น กาทองร่องบัวลอยหนึ่งรับจัดงานศพวัดเชียงทอง ครับ บอกไฟสวยงาม บอกไฟครับห้อง แท่ง ดาวกระจายต่างๆ ครับส่งดวงวิญญาณพ่อแก้วเดชบุญขึ้นสู่สวงสวรรค์ สู่สุคติสู่สัมปรายภพ สุดยอดแท้ๆเลยนะครับสลาบอกไฟถึงฝนจะตกบอกไฟก็ถึงขึ้นกูบอก ครับแม่บ้านมารับทุนโดยเนอร์ได้จะล่ำจะลืมนะ ครับแม่บ้านหมู่สิบสองแม่บ้านหมู่สอง ครับ ระวังกระเท้าตีนแดงเลยนะ ชมรมผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุมาหล่องบัวลอย ตัวแทนท่านประธานมารับเลยนะครับ ครับพอดีมาได้ประสานกันดีเนาะ ต้องขอสุมาตัวนะครับ ครับรถรับส่งพระครับกสพรถรับส่งพระพระเจ้าเรียบร้อยแล้วหมดหน้าที่แล้ว เป็นเครื่องเปิดแอร์มาเลย ครับชมรมตำรวจบ้านชลบครับรับทุนเลยครับ ครับวันนี้ ชลบมา ครับผู้โชคดีเนอร์เตรียมแกะรางวัลแกะห้ามารับรางวัลเลยครับ เป็นรางวัลเงินสดชุดหนึ่ง